ผมก้อนต้มหมวงอันนี้ไม่รู้ทำไมเนี่ยต้นหมวงรถจงร้อน
ผมอยู่ที่มัสยิดเกาะหมากวันนี้เขาทำบุญนะครับ
ลุงมีจอนกัน
เป็นเป็นงานบุญอะไรนี่บัง
จอนนี่ก็ทำไมล่ะ
งานบุญอะไร
อ่านมอลิดอ่านวันคล้ายวันเกิดศาสดามูฮัมหมัด
อ๋อ
วันที่ยี่สิบห้าองค์จุดตาย
อืมทุกคนข้าวเหนียวเขาซาวกับมะพร้าว แล้วเกลือปลาทอด เขามีนี่ด้วยนะเขามีเขามีน้ำพริกกะปิด้วย อืม
อืมปิดเลย จุดตรงกลาง
อ่าอันน้ำน้ำจุ่มไปเลย น้ำน้ำจุ่มไปเลยจุ่มไปเลย
นี่จุดเลย
มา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 
สำคัญนะ
อืมพริกมะขามทุกคน นะ อืม อันนี้น่าจะเป็นปลาท่องเที่ยว ลองเลยนะ นี่ทุกคน อืม อืมทุกคน
เขามีการเนี่ย
มาเร็วบ้างนางเร็ว
อ๋อนี่วันเกิด มันไม่เคยนะมันเกิดนำไปเยอะ
ไม่เป็นวันทำบุญนะนะ
ฮะ
มันกันนี่
เรื่องนี้
อันนี้อะไรเนี่ยรับเหรอ
ของหวาน ของหวานเนี่ยรถ
อืม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นของหวานทุกคน ก็
เนี่ยน้ำเสียเนี่ยรถหวาน
อืม
กินได้น้ำชุบเลย
ข้าวเหนียวกับน้ำตี อันนี้เป็นข้าวเหนียวคลุกกับน้ำกะทิทุกคนก็น่าจะเติมน้ำตาลด้วยหวานหวานเดี๋ยวจะลองดูนะ
โอเค
ไม่เคยกินกันต้องลองต้องลอง
เยี่ยมแล้วคุณน้อง
กินเลย
อืม
กินเล่นกัน
ไหนไหนยกไปได้แล้ว
ไม่นะ นั่งพักข้างนอก ไปกินข้าวเดี๋ยวยาวกว่า
ข้าวเหนียวน้ำกะทิ อืม ลองกันลองกันผม อืมอันนี้น้ำพริกมะขามนะเอามาลองกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวหวานข้าวเหนียวหลบน้ำกะทิ
แต่หมูแต่หมูว่ามัน
วันนี้วันนี้
หมูว่าน้ำหมูว่าน้ำจุดตรงกลางมันเนี่ย
อืมคน อืม ขึ้นได้ขึ้นได้
ร้านไปดิ
อืม กินได้ทุกคนอืม
เดี๋ยวอันนี้มันหวานอยู่แล้ว
อืมแล้วเดี๋ยวผมเอาเอากับน้ำพริกกะปิดูนะ
น้ำจุดตรงกลางเนี่ย เนี่ยล็อกมันน้ำจุดตรงกลางอ่ะ
อันนี้น้ำพริกกะปินะ
นั้นไม่มากเลยนะ
อืม กินได้หมด รสชาติอาจจะไม่คุ้นแต่กินได้หมด กินได้อยู่นะ ข้าวเหนียว
วางวางอยู่หน้าวางอยู่หน้า นี่เหล็กหมูหวานลาน
อ่านว่าคำสั้นเชิญคำสั้นอย่างนี้แก่ท่านไปที่
อ๋ออันนี้เขากำลังอ่านคัมภีร์นะครับคล้ายๆว่า เป็นการให้ให้บุญกับศาสดา